มันบิดเบี้ยวกับโครงสร้างที่ออกแบบมา อันนี้ถ้าเป็นออกมาเป็นโทษกับทางรัฐบาลเนี่ยจะมีอะไรมาเสริมไหมอาจารย์
คือผมคิดว่าเมื่อสักครู่นี้เราพูดกันเหมือนกับว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเหมือนกับศาลยุติธรรมในกระบวนการปกติใช่ไหมครับจริงๆตัวศาลรัฐธรรมนูญเองในแง่ความคิดนี่มันก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ทางการเมืองมันเพิ่งเกิดในโลกสัก 1920 1930 แล้วก็เกิด ด้วยเหตุผลทางการเมืองของหลายสังคมนะครับในแต่ละสังคมก็มีเหตุผลทางการเมืองตัวเองไม่เหมือนกันผมคิดว่าเวลาพูดถึงเรื่องศาลรัฐธรรมนูญก็ดีเวลาพูดถึงการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญก็ดีต้องเข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญในต่างกับศาลยุติธรรม
ครับ อืม
ครับศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวพันกับการเมืองโดย concept เกี่ยวพันตั้งแต่ต้นยิ่งในกรณีของเมืองไทยกำเนิดของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเกี่ยวพันกับการเมืองมากตั้งแต่ต้นเหมือนกันเกี่ยวข้องกับเรื่องซึ่งเรื่องของการรัฐประหารพูดตรงๆตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นจากการแต่งตั้งของการรัฐประหารเพราะเนี่ยผมคิดว่าการถูกการวินิจฉัยนี่ก็จะมีปัญหาถูกความมองอย่างไม่ไว้วางใจอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วผมคิดว่าประเด็นที่ผมจะพูดกลับมาก็คือว่าการบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้เนี่ยที่ผมพูดว่าทำให้ระบบมันเสียก็คือมันเป็นเหมือนกับ
อ่าฮะ
ศาลรัฐธรรมนูญทำให้ความเป็นอิสระของคนซึ่ง เป็นชนชั้นนำเก่าเนี่ยพูดแบบกว้างๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ครับ
ในการเตือนคนในสังคมซึ่งต้องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
ใช่ไหมครับสิ่งที่อาจารย์วรรณธรรมพูดเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ค่อนข้างชัดเจนว่าบรรยากาศของการแก้รัฐธรรมนูญในตอนนี้มันก็คือความรู้สึกว่าถ้าปล่อยให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ โดยสภาไปตามกระบวนการปกติเนี่ยอาจจะมีคนอย่าง ใจอึ้งภากรเข้ามาอาจจะมีคนอย่างคนอื่นๆที่พรรคประชาธิปัตย์ก็ดี หลายๆท่านก็ดีเนี่ยเข้ามาอยู่กับในข้องเกี่ยวข้องในการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยมันคือสะท้อนถึงความหวาดระแวงประชาชนไงฮะ
อือฮึ ครับ
คือชนชั้นนำจำนวนหนึ่งมีความหวาดระแวงมากว่า
ก็คือไม่ไว้ใจ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนมีอำนาจโดยตรงในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีการเปลี่ยนประเทศ ซึ่งผมไม่เชื่อแบบนั้นไงครับผมคิดว่าเราไม่ควรจะมองประชาชนแบบนั้นว่าประชาชนเป็นสิ่งที่ไว้ใจไม่ได้ผมเชื่อว่าเราอยู่ในประเทศซึ่งประชาชนเนี่ยมีวิจารณญาณมีสติปัญญาเราก็คิดได้
อ่าฮะ
เขารู้ว่าเขาเขียนประเทศเขียนสังคมให้ดีกับเขาในอนาคตยังไงได้แล้วผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้ประชาชนมีอำนาจเด็ดขาดในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะไม่เขียนสังคมให้เลวลงครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในสังคมซึ่งมีการรัฐธรรมนูญหลังปี
อืม อืม
50 ซึ่งเห็นชัดแล้วว่าหลังจากการใช้รัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยมันเกิดปัญหาจริงๆการเถียงกันเรื่องรัฐธรรมนูญตอนนี้เนี่ยจะไม่เกิดเลยถ้ามันมีปัญหาว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเข้ามาในเรื่องของสภามากเกินไป
อืม
การแก้รัฐธรรมนูญไม่เคยมีครั้งไหนที่มีปัญหามากเท่าครั้งนี้ครับที่มันโยงไปสู่ความหวาดกลัวว่าพรรคจะโดนยุบหรือเปล่ารัฐบาลจะโดนล้มหรือเปล่าอันนี้เป็นสถานการณ์การเมืองที่ผิดปกตินะครับเรา
คือมันโยงไปหลายเรื่องมากนะอาจารย์สำหรับการแก้ครั้งนี้
ใช่เพราะว่ามันเป็นผลของการเกิดศาลรัฐธรรมนูญในเงื่อนไขเฉพาะแบบไทยไงฮะซึ่งโดยตัวศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยทุกสังคมเป็นแบบนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าศาลรัฐธรรมนูญต่างกับศาลยุติธรรม
อืม
จะมองการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลยุติธรรมเนี่ยไม่ได้ผิด
อือฮึ
ศาลรัฐธรรมนูญโดย concept เองตั้งแต่ต้นเนี่ยเป็นประดิษฐกรรมทางการเมืองในโลกเกิดขึ้นมาด้วยเงื่อนไขทางการเมืองของทุกสังคมแล้วผมคิดว่าในกรณีบ้านเราก็ต้องมองแบบนี้ไม่งั้นก็จะมองแบบผิดๆไปว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ใช้อำนาจตามกฎหมายไปมีกระบวนการพิจารณาตามกฎหมายไปนะครับผมคิดว่าอันนี้คือเบื้องต้นเลยที่จะต้องความเข้าใจก่อนว่า ในที่สุดกระบวนการทั้งหมดนี้มันสะท้อนถึงความหวาดระแวงความไม่ไว้วางใจว่าเมื่อปล่อยให้สภาเข้าไปแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีการแก้รัฐธรรมนูญในแบบที่ล้มล้างรูปแบบการปกครอง ใช่ไหมครับทีนี้
ถ้าฟังอาจารย์ก็เหมือนศาลรัฐธรรมนูญกลายเป็นกลไกเป็นเครื่องมือทางการเมืองไปในรูปแบบหนึ่งแล้ว
สำหรับผมศาลรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือทางการเมืองแล้วผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องผิดปกตินะครับศาลรัฐธรรมนูญทุกสังคมเป็นเครื่องมือทางการเมืองในต้นในเยอรมันเองในออสเตรเลียเองตอนเกิด
อ่าฮะ
concept เรื่องศาลรัฐธรรมนูญมามีการดีเบตระหว่างคาร์ล ชมิตกับฮันส์เคลเซนซึ่งก็เกิดขึ้นด้วยเงื่อนไขทางการเมืองในออสเตรียกับเยอรมันผมไม่คิดว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญเป็นเงื่อนไขเป็นผลของการเมืองเป็นปัญหาสำหรับผมแต่ต้องทำความเข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นเงื่อนไขทางการเมืองเป็นผลทางการเมืองของสังคมที่เป็นเสรีประชาธิปไตย
อือฮึ
นะครับในกรณีของบ้านเราเนี่ยมันกลับตาลปัตรกันคือศาลรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นในเงื่อนไขของสังคมซึ่งไม่เป็นเสรีประชาธิปไตย
คือประเทศอื่นเขามีได้แต่ไม่มีการออกมาประท้วงกันอะไรในเหมือนบ้านเราใช่ไหม
มีครับมีคือศาลรัฐธรรมนูญในหลายสังคมมีบทบาทในการยุบพรรคการเมืองอย่างเช่นในอียิปต์ก็มีในปารากวัยก็มีในเม็กซิโกก็เริ่มมี
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ อืม
ในตุรกีก็มีในกรีซก็มี บทบาทของศาลรัฐธรรมนูญในลักษณะที่มีอยู่ในเมืองไทยเนี่ยคล้ายๆกับประเทศเหล่านี้คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นตัวแทนของทหารนะครับเป็นตัวแทนของทหารเป็นตัวแทนของกลุ่มที่เรียกว่าอำนาจเก่าในการทำให้อำนาจซึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ยทำงานไม่ได้ อย่างเช่นในอียิปต์ก็ชัดเจนว่ามีการใช้ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาเพื่อทำให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยไม่มีอำนาจเต็ม
คือทำให้อำนาจรัฐไม่ได้สมบูรณ์ 100%ที่คิดอยากจะทำอะไรก็ได้
ใช่ ใช่แต่ว่าในสังคมแบบเสรีประชาธิปไตยเราเชื่อว่าอำนาจประชาชนอยู่ที่เสียงส่วนใหญ่ใช่ไหมเมื่อเสียงส่วนใหญ่มอบฉันทานุมัติให้ใครเนี่ยคนกลุ่มนั้นก็ต้องเชื่อว่าประชาชนเขารู้ว่าเขาชอบใครเขามีวิจารณญาณได้อย่าไประแวงว่าประชาชนโง่
ครับ อืมอืม ครับ
นะครับอย่างในกรณีตุรกีเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญยุบ พรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลเดิมเนี่ย3 ครั้งนะครับ
ครับ
ในรอบ20 ปี
ยุบแล้วยุบอีก
คือไทยรักไทยมาโวยวายว่าตัวเองโดนบ่อยเนี่ยเด็กๆฮะ
มันมีกรณีศึกษาที่ตุรกีมาแล้ว
ตุรกีเขาโดนหนักกว่าแล้ว พรรคที่โดนยุบทั้ง3ครั้งเนี่ยชนะเลือกตั้งใหม่ทั้ง3ครั้ง
ครับ
เพราะในรอบนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดมีการตัดสินแบบเป็นโทษ กับเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็ยุบเพื่อไทยไปไม่เป็นไร ตั้งพรรคใหม่ก็ผมก็เชื่อว่ามันจะชนะเลือกตั้งใหม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวเรื่องนี้
อืม
ผมคิดว่าหลักการก็คือการมีบทบาทศาลรัฐธรรมนูญแบบนี้มันเกิดในเงื่อนไขทางการเมืองแบบไทยๆมาก ซึ่งถ้าเราไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้เราจะวินิจฉัยเรื่องนี้ไปผิดทางนะครับว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของการวิธีพิจารณาคดีปกติ
อ่าฮะ ครับ อ่ะอาจารย์
ผมอาจจะก่อน